ครับก็ถ่ายภาพของอ่าน้องช้างให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้เห็นความน่ารักนะครับ อยู่ด้านหน้าของท่านขณะนี้นะครับก็คืออ่าเป็นช้างพลายนะครับเป็นเพศผู้ ครับก็นอนเหมือนจะง่วงนอนหรือเปล่าพี่น้อง ก็ทำท่าปลือๆนะครับ อ่าส่วน ด้านนั้นนะครับก็เป็นช้างเพศเมียนะครับ เออ ครับก็ แม่ก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลลูกนะครับ เอ่อเนื้อตัวก็ออกสีชมพูเรื่อๆนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็น นะครับ
ภูมิใจเนาะ
สงสัยจะง่วง <laughs> ครับก็เป็นความน่ารักนะครับ เออสงสัยจะง่วงนะครับ แก้วฟ้าเอ้ยนะครับก็จริงอย่างที่เฮีย ผู้ดูแลท่านพูดนะครับบอกว่า
นะคะ
คือถ้าได้นอนแล้วไม่ได้สนอะไรเลยนะครับตอนนี้
สามสิบหกปีนะคะ ชื่อไทยจามจุรีนะ
น้องแก้วฟ้านี่หลับสนิทเลย
น้องช้างแฝดนะคะ เกิดเมื่อวันที่เจ็ดนะคะ
ดูพี่น้อง หลับสนิทไม่หือไม่อือเลย
นะคะ
แก้วฟ้าเอ้ย
ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์น
เเดี๋ยวซูมให้พี่น้องได้เห็นอีกนิดนึง
นาทีนะคะ ผู้น้องน้องสาวเกิด
แก้วฟ้า
เวลา ยี่สิบเอ็ดจุด
โอ้ยหลับเลยไม่หือไม่อือเลยพี่น้อง
นะคะ
แล้วหลับไม่ใช่หลับ เอ่อแป๊บเดียวนะพี่น้องต้องหลับอย่างน้อยๆ
นะคะ
เออเป็นชั่วโมง <laughs> สองชั่วโมง
เกิดเมื่อประมาณ
เออนะครับก็ปล่อยให้น้องเขาหลับไปก่อน
กีฬาที่สิงห์สิน
เดี๋ยวก็จะวนกลับมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูอีก
คู่ที่สอง
หลับสนิทเลยโอ้ยตะมุตะมิมากเวลาหลับนะครับ ยืนหลับอีกแล้วเออพลายน้อยเอ้ยหลับอีกแล้วดูสิ เออยืนหลับ โอ้นนะครับ เออลูกหล่าอยู่ผลพี่น้อง เออลูกไส้ลูกไส้ยืนหลับ เออลูกไส้เพิ่นยืนหลับ ลูกหล่ายางก้อยๆอยู่ทางผุน ครับแม่ของช้างแฝด ก็ชื่อ จามจุลีนะครับอายุก็ สามสิบหก ปีนะครับ
ต้องกินเยอะๆนะอย่าเลี้ยงให้รอด
ครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นชัด
อยู่ให้รอดนะ
ๆหนูรอดอยู่แล้วหนูเก่งอยู่แล้ว แม่จ๋าหนูเก่งอยู่แล้วเออ
รอดนะคะ
เออหนูเก่งหนูแข็งแรงอยู่แล้ว น่ารักมาก เราวนกลับมาดูน้องแก้วฟ้าอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยครับเออโอ้ย นะครับหลับ หลับสนิทพี่น้องเอ้ยดูสิ โอ้ยตะมุตะมิมากน่ารักจริงๆพี่น้อง นะครับอันนี้ผู้โลกนอนหลับ เอออันนี้คือช้างที่เป็นแม่นะครับ น้องแก้วฟ้าเนี่ยอายุเขา สองเดือนกับแปดวันไว้อย่างนั้นนะครับ ครับก็พาพี่น้อง เอฟ ซี มาอีกมุมหนึ่งนะครับเราก็ มาดู ช้างน่าจะ ร้อนนะครับก็มาดื่มน้ำ นะครับก็ดื่มน้ำจากสายยางก็ เป็นปกติที่พี่น้องเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ ที่นี่มีช้างเยอะพี่น้องนะครับ เยอะมากเลยนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วน นะครับพุงป่องทุกเชือก นะครับเพราะว่าได้ได้ดูแลนะครับทางทีมงานทางควานช้างเขาเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อ่านพ่นน้ำ นี่เห็นไหม ความน่ารักของช้าง นะครับ ครับก็ก็น่ารักโอ้ย อ้าวอ้าวโอ้ยอ้าวโอ้ยน่ารักพี่น้อง นะครับเดินมาเจอพอดีพี่น้องเอ้ยนะครับ เล่นน้ำด้วยอึดอ้าวอาบน้ำให้ตัวเองด้วยปึ๊บ ครับก็พี่น้องดูนะครับผมเข้าใจว่าช้างสองเชือกเนี่ยเขามาต่อคิว เขามาเข้าคิวดื่มน้ำ อ่าอ่าไปแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว อ่าไปแล้วเสร็จเรียบร้อยเย็นแล้ว อ่าไปแล้วควานพาไปแล้วพี่น้อง ครับก็พาไปเข้าคอกนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นช้างงานะครับ ก็หลายเชือกทีเดียว งาสวยนะครับช้างชุดนี้งาสวยมากอ่าเดี๋ยวซูมให้พี่น้องได้เห็น นะครับอ่านะครับ โอ้ยงาสวยงาสวย นะครับสำหรับพี่น้องอ่า ไลฟ์สดอาจจะไม่เห็นเพราะว่าผมออกมายืนถ่ายคลิปช้างที่ด้านนอกนะครับ เออไม่แน่ใจว่าสัญญาณเสียงเข้าถึงไหมนะครับ ตรงนี้ก็มีพี่น้อง นะครับอันนี้มีลูกช้างด้วย โอ้ยโตพอๆกับเจ้าเพชรพันล้านเลย เห็นไหมนี่นี่มีลูกด้วยมีลูกด้วย เออมีช้างเด็กเยอะนะครับ อ่าทางด้านนู้นก็มี นะครับ โอ้พี่น้องนะครับดงช้างเลย นะครับก็ไม่เคยเดินทางเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้บ่อยเพิ่งมาได้สามครั้งเนี่ยพี่น้องนะครับ ครับสำหรับพี่น้องที่จะสนับสนุน ค่าอาหารช้างค่านมช้างนะครับลุงนนท์ก็ปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อ นะครับก็อยากจะทำบุญกับช้างนะครับทำบุญกับช้างก็ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย นะครับ นู้นพี่น้อง อ่าเห็นไหมพี่น้องเอาจะซูมให้ดูนิดนึง นะครับก็เยอะอยู่นะ เออ แล้วก็ทางนี้เป็นยังไง ครับที่ที่นี่ก็มีนะครับก็มี เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนาะก็เข้ามาดูแลมาช่วย ทำความสะอาดอยู่นะครับ